อ่า สวัสดีค่ะผู้ติดตาม
กำลังเคยเห็นน้องแมมใส่ไอ้กางเกงมีเหลี่ยมเนี่ย ลุกมีอะไร
กำลังสิไปส่งอ๋อมแอ๋มขึ้นสนามบิน
เขาเป็นพี่สาวไออุ่น สวัสดีครับเตง Good morning ตื่นมาสดชื่น
อันนี้เสื้อ
เลย
ถ้าเบื้องข้างหลังนี่เหมือนจะไปเกาหลี
เสื้อแขนยาวอะไรนะ
สดชื่นจริงๆ เสื้อแขนยาวขนหมาป่อง ขนป่องป่อง
มันต้องใส่จักตัว
แต่ว่าถ้าเป็นไอ้สีน้ำตาลตัวนั้นเออขนไซบีเรียน
เจ๊หมูบอกว่ามันเจ๊หมูว่ามันต้องใส่กี่ตัวล่ะ
กำลังจะมาส่งเพิ่นไป
ต้องใช้กี่ตัวต้องใช้กี่ตัว
ถ่ายหนังคายอ้อ
ป่อง
เพิ่งเคยมาตอนที่มันทำอันนี้ใหม่
ทำอะไร
ใช่ บ้านไหน
อาคาร
นะ
อาคารใช่ไหม
อืม
น้องเอ้ยล่ำอัน จบ
ลงเวทีจังโมง
จบฉากแปลงกายมากอะออกมาเลยค่ะเพราะว่าตีสี่ ถ้ารอเต้ยลาคือไม่ทันแน่ๆเพราะว่าเครื่อง
ไปแต่ง ไปแต่งใจต่อ
เครื่องออกเก้าโมงต้องเช็คอินประมาณแปดโมงครึ่งเนาะ
มาจากวังสะพุง
แปดแปดโมง วังสะพุงค่ะต้องขอบคุณเจ๊หมูกับพี่ดาวนี่ค่ะ
มา
เป็นผู้
ไม่ตกใจ
ช่วยชีวิตเอาแบบ ไม่ได้มาทัน
ร้อยแปดสิบโลพุ่นน่ะ
จริงๆแบบ
สองชั่วโมงกว่าสองชั่วโมง
เกือบสามชั่วโมง
อืม
เอาแอมก็ตีตัวนอนมาเลยค่ะ น้ำยังไม่อาบค่ะน้ำยังไม่ล้างเดี๋ยวเราค่อยไป จัดการเอง
เบิ่งไว้เด้อนี่ก่อนสิได้เป็นนางเอกคายอ้อ
ก่อนเข้ากอง
แน่
โอ้ยโมเมนต์นั่งเอกดอกกระตัวประกอบเพื่อนนี่ละครับเต
โอ
ซ้ำนาง้เอกซ้ำนางเอกแล้วตายก็ตายทุกอย่างเลย
ง
เป็นหลายก็บท เป็นหลายก็ผู้ลงทุนอีก
เป็นตัว โอ้ยเป็นตัวประกอบครับเตง
เป็นหลายก็ผู้ลงทุนอีกเนาะ
โอ้ก็อยากได้มุมนี้อ่ะพี่ดาวนี่ถ่ายรูปไหมหน่อยเอากล้องพี่ดาวนี่ถ่ายอ่ะ
เข้าทุกศาสตร์ อ่ะเอามา เอากระเป๋ามาได้ไหม
เอาปูใช่ไหม เอาไก่เอาไก่
เอา เอาทั้งสองแหละ ผมว่าเป็นผีกระสือ
พี่ก็สีดงดิ
นี่แบบไก่นะ
ก็ครับเอาแบบไป
คิดเห็นข้ามพิวัตรนะ
เอาอย่างนี้
มันถ่ายรูปกันกันพี่น้อง แสงมันก็ไม่ได้แสงตัวละ
ไม่มันเป็นของแถมหรืออะไรอ่ะ
มีของแถมใช่น้องเขาบอกอยู่น้องที่รับเรื่องของแม่
มีเสียงบอก
เพราะว่ามันจะมีนวดหน้าแม่แต่เขาบอกว่าเขียนไว้เป็นทั้งสองใบได้เขาบอกอยู่ ต้องบอกเขาไม่ต้องบอกเขาว่า
หนึ่ง
สอง
สอง เพราะว่านี่ก็ซื้อเอาแทนมันไม่ไก่แล้ว
มีหอดจุดชมวิวอ่ะจุดชมวิวอยู่ใส่
ขอบคุณครับ
ข้างบน ก็ไปถ่ายข้างบนไหมจุดชมวิว
โรงแรมให้ไปเช็คอินก่อน
<laughs>
เอ้หน้าเขาหยีมากไหมอ่ะ หน้าหยี
ดาว
อุ้ยหน้าแบบเลิศหน้ายิ่งแหน่น
ให้เราผ่าน
กันนอนมาสองชั่วโมง
ดีดี
นอนหมุนไงหมุนแล้ว
ไอแอร์เอเชียเหรอนี่ไง อ่ะบินเก้าโมงค่ะตอนนี้ ตอนนี้กี่โมง เจ็ดโมงสี่สิบ ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบแล้ว เช็คอินก่อนค่อยไปหา เฮ็ดหยังนะคะ เคาน์เตอร์ปิด สี่สิบนาทีก่อน
เน่า
นะคะ <laughs> นี่ก็หันข้างใจ
มัน
เอาหันหน้ามานี่
มันว่าอะไร
มันได้ล้างหน้า อ๋อมแอ๋มก็ท่านได้ล้างหน้ายังเปะอยู่เลย
โอ้เดี๋ยวจะไปเที่ยวกับจะไปเที่ยวกับนางเอกไม่ได้
แต่งเดียว <laughs> นี่นะคะ อ้าพี่น้องบินมาตั้งแต่พุ่นละเป็นบิน
ว่าเห็นบ่เห็นเรือแบบคุณอาจจะไทยบ่ได้วะ
ขับรถมา
เดี๋ยวไปถ่าย
ขับรถมาตั้งแต่วังสะพุงนะ
อืม อืมน้องสิได้กูบ่
อ่ะให้เบิ่งก่อนไปถ่ายไหม
ไปถ่ายไป
มันก็สวยอยู่นะไม่ฉันถ่ายไม่รูปไม่สวย
ไปถ่ายไป เอางั้นไปถ่ายไหมไหม ไปถ่ายไหม
อุ้ยไม่สวยครับจบ
ก็สวยอยู่
จบแล้วมันสวยมาก
เออ
มันมีดาดฟ้าเจ๊มึงบอก เอ้ยไม่ใช่จุดชมวิว
เต้งเขาต้องเข้าไป
มันอะไร
ตอนนี้อันนี้
ยังมงล่ะ
อู้อีกดังโดนพาเราไปนั่ง
เก็บฟรี เอามันมันเท่าไหร่
ก็
เข้าไปแปดโมงห้าหน่อย
แปดโมงครึ่งอืม
มันมีอะไรกินไหมข้างล่างไหมคะ
หนามาแล้วแต่หนู
พาไปหาอะไรกินข้างล่างปะ
บันไดเลื่อนอยู่ไหนอ่ะ
มีลงตรงนี้ก็ได้
มีข้างล่าง
แปดโมงยี่ห้านาที อีกตั้งเกือบเกือบชั่วโมง
เก้าโมง น่าจะอยู่ข้างล่าง
อันนี้บันไดเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลง
เอาไงนู่นนู่นนู่น
ข้างบนก็มี
อ๋อนั่นไง
ประเทศทำไมตะกี้มันมีสันเดียวเลยเนาะ
พูดแต่ว่า แต่ว่าสนามบินขอน
ไม่เมื่อก่อนมันมีแต่อาคารนี้
สนามบินขอนแก่นนะแบบ มันเป็นนานาชาติเลยเนาะแบบ
มันทำใหม่หมดเลยนะนี่ใช่ไหม
ใช่เขารองรับรองรับผู้คนเลย แบบเลิศ
คิวต่อไปอุดรธานี
ทำไม
อุดรธานีก็จ่ออยู่จะทำ
Two one one Bangkok International Airport. We are now packing for passenger name Miss Christy Louise Lander. Miss Christy Louise Lander. Please
แล้วเดินไป
ฝั่งไหน
ตอนแรกหนูจะไป ไหนอ่ะ
เอาฮะ
ที่กินข้าว
เออนั่นไงนั่นไงละอเมซอน
หนูจำได้ว่ามัน
อ๋อนี่เป็นซาลาเปาเหรอลูก
เอาเมซอนไหมคะ
อืมไม่เอา พี่กินมาแล้วถามดาวนี่ ไปนั่นไงฝั่งนู้นก็มีนะหนุนแบ็คแคนยอนนั่นไงข้าวน่ะ
เกี่ยวค่ะ
มีเห็นอยู่ชั้นข้างบน เห็นอยู่ชั้นข้างบน ทางข้างบนตรงทางที่เราออกมา เอาก็สแกนได้ อันนี้มันสแกนได้ไม่ใช่เหรอ
แม่บอก
งาน
Let's go เราไปตรงนู้นกัน
เห็นน้องจอยๆเนาะกินดีเนาะ
อืม
ไปเซไปเซต้องหาไปเซต้องหา
แล้วผอมลงได้ไง
ทุกคนคะ
ผ ผอมลงได้ไง
ตอนนี้นะคะพาทุกคนมาตามติดชีวิตดาราค่ะ
แต่ละสาวท่านหนึ่งนะคะ
เจ๊หมูว่าผอมได้ไง
ทุกคน
ขายของ
อะไรนะคะ
ผอมได้ไงบอกหน่อย
ฮะ
ผอมผอมได้ไง
เออกินแบบว่ากินเยอะอะแล้วผอมได้ไง
ผอมได้ไง
ยิ่งมาเล่นหนังนะผู้กำกับบอกให้ให้ลดน้ำหนักใช่ไหม หนูก็จะจัดเลย
ทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าหนูจะกินเยอะกินน้อยแต่หนูว่าฉันต้องผอมและฉันต้องผอมไม่ทันตอนถ่ายให้ได้ แล้วหนูก็
ผอมจริงนะดู
ผอมแล้วทีนี้พอไปถึงตอนถ่ายคุณก็ว่าเอ้าอ๋อมแอมตักต่อว่าทำไมทำไมลดได้เร็วขนาดนี้
เออเจ๊หมูเรียนแบบบ้าง
โอ้โหมันเลียนแบบง่ายเนาะ
ไม่ใช่ก่อนที่เราจะผอมได้ เราต้องมีความอยากก่อนค่ะ
นี่ เจ๊
ต้องถามเจ๊
อยากความอยาก
หมูอยากยังเจ๊
เจ๊หมู
มีแล้ว
หมูอยากยัง
เจ๊หมูต้องถามตัวเองว่าเจ๊หมูอยากไหม
เจ๊หมูอยากยัง
อยากกิน
ก็นั่นไง มันมีอยากสองแบบไง
อยากกิน
อยากผอมกับอยากกิน
น่าจะอยากกิน
แต่ว่าเราอยากกินแล้วก็มา ว้าวไข่เจียว
อันนี้กินไหมพี่กินเซเว่นมาแล้ว
เอาข้าวไข่เจียวแฮมค่ะ พี่พี่เอาอะไร
พี่กินเซเว่นมาแล้ว
พี่ไม่กินก็ฉัน
อ๋อ ตอนที่หนูหลับเมื่อกี้เหรอ
ใช่ชั่วโมงหนึ่ง
เต็ง
ไม่ใช่เซเว่นดิหมูปิ้ง
เต็ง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 
แม่ค้าอยู่นะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยพี่น้องมึง จอยอยู่ได้แต่ว่าหังกินกิน กินตลอดนะคะแต่ว่าจอยได้จังใด
เต็ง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 
ตามที่ชีวิตอ๋อมแอมนะคะเดี๋ยวปวดละเด้อพี่น้อง ไปส่งน้องขึ้นเครื่องก่อนกินข้าวแล้วก็จะไปส่งน้องขึ้นเขาเกตนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
พี่ดาวพี่ขอมุมนี้ด้วยหน่อย